เด็กในช่วงวัยศูนย์ถึงหกปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆเราควรจะต้องปูพื้นฐานของเด็กเนี่ยให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับแต่ทีนี้นะครับในส่วนของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายๆคนเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาก็คือการจะรับมือกับเด็กยุคนี้เนี่ยไม่ง่าย
อืม
นะครับเขาเรียกว่ายุค General Alpha นะครับคือเด็กที่เกิดในช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมานะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับตอนนี้มีหลายๆคนนะครับให้ความใส่ใจแล้วก็พยายามให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่ใส่ใจกับเด็กกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษโดยเฉพาะของเล่นที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับทางโรงพยาบาลเด็ก
ค่ะ
Samitivej อินเตอร์เนชั่นแนลเขามีการจัดเสวนาเตรียมความพร้อมในการเลี้ยงดูลูกน้อยอายุศูนย์ถึงหกปีภายใต้หัวข้อรู้จักเข้าใจ Generation Alpha นะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้ได้รู้วิธีในการเลี้ยงลูกอย่างเข้าใจจะได้เติบโตมาแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเป็นช่วงวัยเดียวกับลูกสาวคนเล็กผมเลย
อืม โอ
นะฮะศูนย์ถึงหกปี
้เป็น Gen Alpha เหมือนกัน
Gen Alpha นะครับ แพทย์หญิงอัมพร สันติงามกุลกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กบอกว่าเด็กยุค Generation Alpha เนี่ยนะครับเด็กยุคนี้เนี่ยจะมีโอกาสสัมผัสกับสื่อออนไลน์แล้วก็เทคโนโลยีตลอดเวลาทั้งคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกลายเป็นพี่เลี้ยงกลายเป็นพ่อแม่ผู้ช่วยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเด็กในยุคนี้ข้อดีก็คือมีความรู้ที่กว้างไกลมากขึ้นคือถ้าเด็กเนี่ยเข้าใจวิธีการต่างๆในการเข้าถึงข้อมูลนะครับจะทำให้เด็กเนี่ยได้รับข้อมูลมากกว่าในยุคสมัยคุณพ่อคุณแม่เยอะเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงถ้าเล่นไม่รู้จักเวลานะครับเล่นแบบจมก็จะเกิดปัญหาสุขภาพขาดสมาธิและขาดทักษะการเข้าสังคมเพราะฉะนั้นพ่อแม่จะต้องแบ่งและรู้จักการบริหารเวลาให้ดีเพื่อส่งเสริมให้เด็กเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับทั้งสังคมออนไลน์และโลกที่เป็นปัจจุบันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการก็ต้องเป็นไปตามวัยด้วยเหมือนกันอย่างวัยทารกในช่วงขวบปีแรกต้องเน้นกิจกรรมด้านกล้ามเนื้อมือการมองเห็นการได้ยินพอโตหน่อยอายุ
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสาม ขวบเด็กจะมีความสามารถทางกล้ามเนื้อมากขึ้นก็สามารถที่จะให้ของเล่นเด็กที่มีความซับซ้อนมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เด็กรู้จักใช้จินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อย่าเพิ่งไปให้พวกแท็บเล็ตนะฮะบางทีคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกไม่มีพี่เลี้ยงนะตัวเองไม่ค่อยมีเวลาโยนแท็บเล็ตให้ลูกไปจิ้มเล่นเลยตรงนี้อาจจะเร็วเกินไปนะครับพอ
ค่ะ
สามถึงหก ปีเด็กจะเรียนรู้ภาษามากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์อาจจะให้เด็กเนี่ยเน้นเน้นในเรื่องของการประดิษฐ์ของเล่นที่สามารถนำของที่อยู่ใกล้ตัวของที่อยู่รอบบ้านเนี่ยเอามาประยุกต์เป็นของเล่นก็ได้อาจจะสลับเล่นกับของที่เป็นเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าควรจะต้องแบ่งเวลาให้ดีนี่คือเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกให้เด็กสามารถรู้จักความอดทน รู้จักการรอคอย เด็กยุคนี้ขาด เพราะว่าเพียงแค่จิ้มคอมพิวเตอร์บางครั้งข้อมูลทุกอย่างก็ขึ้นมาเร็วมากๆ จนทำให้เด็กเนี่ยรอคอยไม่เป็นนะครับ แล้วก็ในช่วงขวบปีแรกไม่ควรให้เด็กไปสัมผัสกับหน้าจอโดยตรงนะฮะ รู้จักให้เด็กเนี่ยใช้ชีวิตกับคนในครอบครัว อยู่กับเพื่อนในวัยเดียวกันให้มากที่สุดมากกว่าอยู่การอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ ไปฟังเคล็ดลับการเลี้ยงลูกจากคุณหมอเพิ่มเติมครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงลูกให้มีความสุขเนี่ย จริงๆแล้วเด็กสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือความรักความเอาใจใส่จากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ตั้งแต่เด็กเกิดมาวัยเล็กๆตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ความเอาใจใส่กับเด็กไม่ใช่เพียงแค่ให้กินอิ่มนอนหลับเท่านั้นแต่ว่าต้องไม่ลืมด้วยว่าสิ่งที่จะทำให้เด็กมีความสุขแล้วก็พัฒนาไปทางด้านที่ดีก็คือเรื่องของการเล่นงานของเด็กคือการเล่นเป็นหลักอย่าคิดว่าเรื่องเล่นเป็นเรื่องเล่นๆแต่ว่าเรื่องเล่นเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงจังสำหรับเด็กเพราะว่าทำให้เขาเนี่ยพัฒนาจาก จุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งได้อย่างดีแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมในการเข้าสู่โรงเรียนได้พอเข้าสู่โรงเรียนได้ดีแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขามีความสุขอยู่ในสังคมได้เช่นเดียวกัน
อ่าคุณแม่ก็จะส่งเสริมน้องสี่ด้านเลยนะคะ คือด้านร่างกายด้านอารมณ์ ด้านสังคม แล้วก็ด้านสติปัญญาค่ะ อย่างเช่น ด้านแรกก็ด้านร่างกายนะคะคุณแม่ก็จะพาน้องออกกำลังกายค่ะ ทุกวันอย่างน้อยๆก่อนไปโรงเรียนสักห้านาทีสิบนาที เรื่องที่ช่วยส่งเสริมต่างๆ นี้มันจะช่วยฝึกเรื่องสมาธิน้องค่ะ เกี่ยวกับการความจำแล้วก็พัฒนาการเรียนรู้เรื่องต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ
จริงๆเคล็ดลับก็คือพยายามเลี้ยงแบบให้เขามีความสุข ตามวัยของเขาอะนะคะ ก็คือไม่ได้ฟอร์สอะไรมาก แต่ว่าก็ให้เขาใช้ชีวิตแบบเป็นค่อนข้างมีระเบียบนิดนึง ก็คือให้ทานเป็นเวลาเข้านอนเป็นเวลา แต่ว่าเวลาที่เล่นก็ให้เขาเล่นเต็มที่อะค่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าของเล่นที่ดีที่สุดของลูกไม่มีอะไรดีเท่ากับตัวคุณพ่อคุณแม่เอง ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็ไปเล่นกับเขาเขาก็มีความสุขแหละครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ